สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับช่อง bah2k ช่องสำหรับคนบ้าเกมบาสนะครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา 3 คนเช่นเคยครับ ผมนิกเกอร์
ผมแบงค์เล่นแน่
และผมเชอริโอครับผม
แม่เมื่อคืนนี้ครับ เราอยากจะ preview ครับ แต่พอดีแพ็ค 2K คนอัปเดตหลับนะครับ มาอีกทีตี 5ครับ ไม่ไหวนะครับ วันนี้เราก็เลยตั้งหน้าตั้งตาจะมารีวิวแพ็คใหม่ ซึ่งเป็นแพ็คที่ 2 นะครับ ของ MyTEAM นะครับ ใน NBA 2K 2022 นะครับ ซึ่งก็คือแพ็คที่ชื่อว่า Prime Time นั่นเองครับ คุณชูริโอครับ
จริงแล้วมันมีเหตุผลนะว่าทำไมเขาจึงเลื่อนเวลามาออกตอนตี 3ของบ้านเรา
ทำไมครับ รอยุบสภา
ไม่ใช่ครับ <laughs> มันเหตุผลก็เพราะว่าแพ็คมันชื่อว่า Prime Time ครับ ถ้าเกิดมันไม่ขายในช่วง Prime Time ของอเมริกา มันก็จะผิดชื่อเลยครับผม
จะ นี่ถ้างี้ถ้าชื่อแพ็คว่า
อ่ะ
Good Night นี่ต้องขายตอนไหนครับ
ตอนกลางคืนครับผม
โอเค ขอบคุณครับ
ไม่แต่อันนี้เขามีพูดอีกว่าเนี่ยมันอาจจะอนาคตเนี่ยแพ็คอาจจะเปลี่ยนถูกเปลี่ยนนะครับผมออกมาออกตอนตี 3หมด เพราะว่าถ้าเกิดตีเป็นแบบที่อเมริกาใช่ไหมครับผม มันคือช่วงเวลาหลังเลิกเรียนพอดีแล้วของใหม่ออก เขาจะทำกำไรได้มากกว่า
กลุ่มเป้าหมายกลุ่มเป้าหมาย
อ๋อเด็กจะเก็บเงินจากค่าขนมไปโรงเรียนมาเปิดแพ็คกัน
ใช่ ไม่คือปกติ มันจะมาเช้าอเมริกาครับผม แล้วเด็กมันไปเรียนอยู่มันก็เลยไม่ได้กดตังค์แล้วก็คนมาถึงปั๊บก็กด
อ๋อ
auction house อย่างเดียว แต่ถ้าเกิดอันนี้กลับกันปั๊บเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่กลับบ้านมาปั๊บแล้วกดเปิดแพ็คได้ ประมาณนั้น
อ๋อ อยากจะดูดเงินแล้ว ไม่อยากจะให้ Auction House
ใช่ครับผมประมาณนั้นครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับเราก็คือไม่ต่างกันครับ4 ทุ่มกับตี 3ก็คือเช้าได้เล่นเหมือนเดิมครับ
มีผลครับ โอ้โห ผมมีผลเยอะเลยครับ 4 ทุ่มปุ๊บผมทำกำไรได้เยอะเลยครับ
ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นตี
โอ้โห
3ไงก็ตื่นเช้าขึ้นมาหน่อยแทน นอนไวขึ้น
โอ้โหโอเคกลับไป งั้นวันนี้Prime Time มี 6 ตัว อย่ามารีวิว Prime Time กันนะครับ วันนี้หลายๆคนรออยู่ครับผม
ได้ครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวแรกเลยแล้วกันนะครับของ Prime Time นะครับ ก็เดี๋ยวเราไล่จากSapphire ขึ้นไปจนถึง Diamond เลยแล้วกันเนาะ ก็แพ็คนี้มีทั้งหมด
ได้ครับ
6 ตัวนะครับผม โดยที่ Sapphire มีตัวเดียวนั้น นั่นคือ Back Marvin Bagley the Third นะครับผม
ใช่ The Third The Third
ซึ่งเขาพูดกันเลยว่าตัวนี้เป็น Sapphire ที่เก่งที่สุดใน 2K
สูง6 ฟุต 11
สูง6ฟุต 11 ครับ wingspan 7 ฟุตครับผม
เซนเตอร์
หนัก 234 ปอนด์นะครับผม แล้วก็มีแบตทอง 6 แบตทอง 6 นะสำหรับ Sapphire แล้วก็ silver อีก 9 ครับผม
ถือว่าเยอะมากครับ ปกติ Sapphire ไม่มีทองครับ
ใช่ครับผม มาดูในส่วนของ stat นะครับผม stat ก็ไม่ดูอาจจะไม่หวือหวานะครับ ใน shooting ก็จะมีแค่ jump close 84 jump miss shot 70 นะ jump shot 3ไอ้3แต้มเนี่ยอยู่ที่ 77 ก็ถ้าบวกโค้ดแล้วก็
พอได้ พอได้
จะอยู่ที่ 80 ครับ ก็อยู่ถือว่า shoot ได้อยู่ Defensive อยู่ที่ 70 นะ
พอได้พอได้
พอได้ครับ แต่ว่าการเล่น post play ครับผมมันเวอร์มากครับ ก็คือภาคเนี้ย
ฮะ
post play ครับผมมันค่อนข้างเก่ง ก็คือถ้าเราคนเล่น post play เป็น มันจะเก่งมากๆ กลายเป็นว่าตัวนี้ได้
ครับ
stat post มาเป็นระดับ 85 บวกหมดเลย
ทุกระดับเลยทั้ง close shot 84ก็ คือระดับใกล้
โพสหก ใช่ครับผมหมดเลยครับผม
ๆอืม
ถือว่าอันนี้คือเป็น signature ขายแล้วครับของตัวนี้
อืมอืมอืม อืมใครชอบเล่นโพสก็ตัวนี้เลยนะ แล้วก็ rebound กับ offensive rebound กับ defense rebound ก็85เหมือนกันเท่ากับพวกโพส
ถูกต้องครับผม ถ้าตีจริงๆเลยก็คือ
อืมอืมอืม
stat สำคัญครับสำหรับการเป็นเซนเตอร์คือครบหมด
อืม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 
ครับผม ต่อมาแบดนะครับแบด
ถ้าอีกหนึ่ง
ฮะครับผม
อืม แบตก่อนเลยครับเชิญครับ
โอเคต่อมาแบดนะครับผมมี finishing เยอะมากนะครับก็มี back down finisher นะ grace under pressure นะคือถ้าเกิดสูงกว่าก็ได้เปรียบนะครับผมหลักๆเนี่ยคือโพสทุกอย่างเนี่ยที่มีเนี่ยค่อนข้างที่เกือบครบแล้วกัน rise up put back ball ไปครบหมดเลยขาดเพียงแค่อย่างเดียวที่ไม่แน่ใจว่าได้ผลหรือเปล่านะเพราะว่านี้คนก็ยังไม่รู้
rebound
นี่ครับผม Dream Shake ครับไม่รู้ว่าจำเป็นต้องใช้หรือเปล่า
rebound ผมว่าขาด rim protector กับ rebound catcher ป่ะ
เอามา เอา finishing ก่อนครับ
อ๋อโอเคโอเคครับ
ครับผมก็แค่ขาด Dream Shake เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเล่นเป็นเรื่อง finishing เนาะไอเป็นเรื่องเล่น post play เนี่ยเขาไม่รู้ว่าต้องใช้ Dream Shake หรือเปล่า นะครับ
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ Dream Shake นี่มีผลยังไงครับในการเล่นโพส
มันคือการหลอกอะครับผมเวลามันจะเหมือนกับมันคือ ankle breaker ของ post play ครับ
อ๋อยึกยักยึกยักแก
ใช่ครับผม
<laughs> โอเค
อันนี้ไม่รู้ shooting ไม่มีเลยนะครับผมแต่มี set shot ก็ถือว่าพอพึ่งพาได้ครับก็คือแช่ๆหน่อยได้บอลแล้วอย่ารีบยิงครับ
แช่แช่แช่สัก3 วิอ่ะนะครับแช่ให้แข็งก่อนแล้วก็ยิงครับ
มา
อ่า
ใน defensive นะครับ defensive เนี่ยก็คือ box big wall pogo stick hustler นะทองหมดนะครับผมแปลว่าสุดยอดและมี worm นะที่เป็น silver ด้วยคือค่อนข้างที่จะแน่นมากในสำหรับ defense นะครับผม จะขาดก็แค่rim protector ครับ rebound chaser แล้วก็ post lockdown 3 อันครับผมซึ่งอัปเกรดได้
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าขาด น่าจะเป็นแคมป์อีกตัวหนึ่งว่าฮะ
แคมไม่จำเป็นครับอัพไม่ได้ด้วย
อ๋อเพิ่มไม่ได้ด้วย
ครับผมแต่ที่อัพได้คือ Intimidator ครับก็ Intimidator อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันก็ถ้าเกิดตัวนี้จะเล่นจริงๆถ้าผมเล่นนะผมจะอัพ
อ่าใช่ใช่
Rim Protector นะแล้วก็ Intimidator ถ้าเกิดมีแบตนะถ้ารวยแต่ถ้าเกิดไม่รวยก็ไม่ต้องทำครับ
อืมอ่ะ แบงค์เลยแน่ตัวนี้มูลค่าตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ครับ ตอนนี้ประมาณ1,800ครับผมกำลังรอให้เหลือประมาณ1,200หรือ1,400ค่อยซื้อเนี่ย ผมรู้สึกว่าพัน
1,400 นี่ซื้อมาขายก็2,000ได้นะกำไรนิดหน่อย
อืม
ผมว่าตัวนี้จะพุ่งตอนวันศุกร์ครับก็คือเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยพอมี
ได้ไหม
limited มาเดี๋ยวมันจะราคาจะพุ่งครับก็เป็น
อ๋อตัว
ตัว
limited
ตัว limited ครับ
ตัวนี้ใช้ทำ quest อะไรบ้าง
ยังไม่มีครับผมตอนนี้ไม่แน่ใจว่า quest คืออะไรไม่ได้ดูครับแต่ว่ามี quest ของแพ็กมันนะครับผม
เออผมเหมือนจะมีนะครับแบ็คลี่เนี่ย
มีครับเป็น
ดูให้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 
แพ็กของ Prime Time
ยี่สิบแต้ม ยี่สิบแต้มใน
ให้ทำ
TT ออฟไลน์ในเกมเดียว
ได้ ในอ่าในใน อ่าในเกมเบียวออฟไลน์
ใช่ใช่ใช่
20 แต้มก็ไม่ยากครับของที่
ไม่ยากไม่ยาก ได้500 XP
ครับผม
ถือว่าโอเคนะซื้อมาทำได้1,500 1,600อ่ะแล้วก็ขายกำไรวันศุกร์ซื้อมาขายเล่นทำ quest วันหนึ่งแล้วขายวันศุกร์กำไรแน่นอน
ครับผม
อืมอืม
อ่ะ ครับไปตัวที่สองครับผมตัวนี้ให้ถือว่าน่าใช้ไหมถ้าเทียบกับ
ผมคิดว่าถ้าเกิดตอนนี้มีตังก็เก็บไว้เลยครับเพราะว่าได้ใช้ทุกอาทิตย์ครับ
เนี่ยราคาพันกว่าบาท
limited มาก็ได้ใช้ทุกรอบ
อืมอืมแล้วในมุมมองการเก็งกำไรครับคุณแบงค์เล่นนะ
อืม อืมผมว่าเดี๋ยวราคามันจะลง อีกนิดนึงอ่ะมันน่าจะอยู่ประมาณ1,500พอละ
มันเป็นตัวที่แอบยิงได้ถ้าเทียบกับไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์อะเทียบกันตัวนี้เก่งกว่า
พอเตอร์เจ๋งเก่งกว่าสำหรับผม
พอร์เตอร์จูเนียร์มันยิงสามแบบชัวร์ๆแต่เกมรับอันนั้นก็จะไอ้นี่ไปหน่อยตัวนี้ก็จะ
มันคนละตำแหน่งครับมาคนละตำแหน่งครับ
อ๋อคนละหน้าที่เนาะแต่เล่น
ครับผม
power forward เหมือนกันตัวนี้มันจะยืนเซนเตอร์เนาะ
อีเซนเตอร์ครับ
6 ฟุต 11อ่ะก็ผมว่าโอเคนะถ้าเป็นเซนเตอร์ก็ ประมาณคารีมไหมถ้าเทียบกับคารีมซัฟไฟ
เก่งกว่าเยอะครับ
ตัวนี้ดี เก่งกว่าเยอะอ่ะสำหรับใครยังไม่มีนะเซนเตอร์ตัวนี้ไป1,500งบไปตัวต่อไปครับ
โอเคครับต่อไปเป็นแลรี่แมคคาเนนนะครับผมก็เป็นตัวที่ถ้าเกิดเอาในโลกความเป็นจริงคือไม่มีใครต้องการนะครับผม
เออจริงเหรอผมว่า
อืม
เฮ้ยมันโอเคมากเลยนะ
<laughs> ชื่อเสียงดังครับแต่ว่าไม่มีใครอยากได้แต่เอาไม่เป็นไรอาจจะเป็นนอกเรื่อง
ทำไมวะ
โอเคครับผม Offensive จะ Offense อยู่ที่ 90 นะ Defense อยู่ 82 นะครับผมสูง 7 ฟุต และ Wingspan 7 ฟุตนะครับผมก็ถือว่าเท่าตัวนะครับหนัก 240 นะพอเบียดได้แต่ก็ไม่ได้เบียดดีขนาดนั้นนะครับผมแบตรวมกันแล้วมีทั้งหมด
มาเหรอ
11 แบตครับผม 5 ทอง 3 Silver แล้วก็3 บรอนซ์นะครับผม มาใน stat ครับ
ครับ
ใน stat เนี่ยถ้าเห็น stat ตรงเนี้ยคือ stat ดีกว่าแบ็กลี่นะก็คือชูต3แต้มได้แม่นกว่า เล่น post play พอยังได้ดีกว่าแต่ว่าพวก layup หรือ dunk เนี่ยไม่ค่อยดีแปลว่าตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร mobility ต่ำ
ไม่คล่องตัวไม่คล่องตัว
ไม่คล่องตัวครับผมไม่ค่อยคล่องตัว
ช้าช้าช้ามากคือ
แย่ที่สุดของ ตัวนี้คือ lateral weakness ครับคือต่ำเกิน อยู่ที่ 55
เราจะเราพึงแนน 55อ๋อเกมรับไม่ได้เลยนี่ว่า
ครับอันนี้คือระดับแย่กว่า Porter Junior ครับ
โอ้โหแล้วอีกอย่างหนึ่งผมว่าที่แย่เลยอ่ะคือ perimeter defense อ่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวครับเขามันเล่น
49
power forward center อยู่แล้วไม่ค่อยได้ใช้หรอก
อ๋อผมว่าเวลาโดนสวิตช์
แต่ถามว่าต่ำไปไหมมันก็ต่ำแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้มันไม่เสียหายมาก
ต่ำไป อ๋อไอ
แต่ ครับ
อ่ะฮะ
ข้อแย่อีกอันหนึ่งคือ badge ครับผมก็คือนอกจากแพด badge shooting ที่มาครบแล้วเนี่ยคือขาด blinder เนาะขาด blinder ขาด limitless อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าพวก fundamental อ่ะพวกแบบพวกพื้นฐานนะครับอย่าง corner specialist hot zone hunter rhythm shooter set shot catch and shoot พวกนี้มาครบครับผมแปลว่าตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรใช้เป็น stretch four ครับผม
เพียว เพียวยิงครับต้องการถ่างโซน
ก็คือเป็น ต่างโซนครับผมเป็น stretch 4 stretch 5เนี่ยตัวนี้เหมาะมากครับเอามาชูตอย่างเดียวเพราะว่าเนี่ยแบบ defensive ไม่มีเลยและอัพไม่ได้ด้วย
เอาไว้สำรอง อืม เอาไว้สำรองแบบว่า ตำแหน่ง7เลยอะตำแหน่ง8 9 10ไปเลยที่แบบแก้ เกมตามเยอะๆแล้วต้องการจะเน้นยิง3รัวๆเปิดหน้าก็ตัวนี้แต่ว่า
แต่เราต้องดู jump shot ก่อนไหมผมว่าให้ชัวร์ก่อน
ได้แต่ตอนนี้ผมดู speed มันน้อยมากเลยอะ speed with ball 50 52คือเลี้ยงบอลไม่ได้แน่นอนแล้วก็อีกอันหนึ่งที่น้อยคือวิ่งตัวเปล่าๆอย่างช้าเลยอะพูดง่ายๆว่ามันวิ่งหนีตัวประกบไม่ได้เลยอะก็คือยืนแช่ยิงรอยิงอย่างเดียวเลยอะ
speed
อืม
speed ธรรมดา speed ธรรมดาอยู่ไหนวะ speed 66นี่คือสูงกว่า center ทั่วไปนะครับผมพวกคารีพวกนี้แค่30 40เองครับ
อ๋อ
ถ้ายืน center นี่คือได้กินขาดเลยครับ
อ๋อตัวนี้ก็คือมาไฟเอาท์ให้ยืนมุมรอยิง
แต่ว่า jump shot เนี่ยผมไม่แน่ใจผมไม่อ๋อ jump shot เดียวกับโยคิชครับอันนี้แล้วแต่ วิจารณญาณนะครับผม <laughs> แล้วแต่ความชอบนะผมสำหรับผมคือผมไม่ชอบ
อ๋อ จำจดตัวผิดต้องถามคุณแบงค์เล่นแน่ครับคุณแบงค์เล่นแน่ชอบยิง
อืม อันนี้ jump shot วูเซวิชเหรอ
โยคิชครับ
อ๋อ
<laughs>
เชียร์มาก
เออผมขอบ้าง
<laughs>
งั้นตัวนี้อย่าไปจับมันดีกว่าครับอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า
โอเคครับ
ราคา 2,300ครับ
อืม เอามาทำ quest แล้วกันซื้อมาทำ quest ในราคาไม่เกิน2,000เนาะ
ใช่ไหมฮะ ถือว่าราคาถูกดีนะราคาถูกดีสำหรับรูบี้
เออสอง
quest คือ750 EXP ครับ125แต้มก็คือซื้อมาทำเถอะแล้วก็ขายทิ้งซะ
อืม คุ้มคุ้มคุ้ม อืม
ครับ โอเคครับ
ครับ
ข้ามเลยนะ
โอเค ตัวต่อไปครับตัวนี้ผมว่าซื้อทำ
อ่ะ
quest ครับไม่ควรเอามาใช้ในทีมครับไป
โอเคต่อมาแบตเบอรี่เบียลนะครับผมตัวนี้น่าจะเป็น signature ของแพ็คนี้นะผมให้ว่าเป็นตัว top มากๆเลยของแพ็คนี้ ด้วยครับแบร์รี่บิลนะ Offensive 92 นะ
โอ้โห
Defense 74 นะครับผม6ฟุต3 6ฟุต8 Wingspan สวยงามนะบวก5นะครับผม weight น้ำหนักพอได้ครับเบียดได้ครับ200 200ปอนด์นะ207ปอนด์แบตมาเต็มมาก1เอมี่1เอมี่นะครับ1 Hop นะ11ทอง17บรอนซ์แล้วก็9 9เอ้ย9บรอนซ์17 silver ครับคือแบตมาเต็มมากตัวนี้คือ
มาเยอะมาเยอะจริง
แน่นมากเลยครับผม
ยอม แบตแม่งเหมือนกับพิงค์ไดมอนด์อะ
ครับผมก็มาใน stat นะก็ทุกอย่างสูงหมดใน
ครับ
shooting นะคือขึ้นหมดเลยมี3แต้มที่ต่ำอยู่หน่อยเดียวแต่ว่าเท่าที่ลองเล่นแล้วเนี่ยแค่อยู่ในระดับ85เนี่ยถือว่าเทพแล้วครับผมก็คือเกินกว่านี้ก็ถือว่าได้ benefit ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่
เพราะภาคนี้ยิงได้ อืมอืม ในมุมมองผมนะอันนี้มุมมองส่วนตัวผมดูจากแบตดูจาก stat แล้วอะมันโอเคแต่เกมรับแกรั่วเลยอะค่อนข้างรั่วเลยอะ อืมผมไม่ชอบเกมรับ
ก็คือตัวนี้ถ้าเอาจริงๆนะคือคนนี้เป็นคนที่วิ่งเร็วมากนะครับผมแล้วก็ มี diving layup ได้ทุกอย่างได้อะไรคือตัว offensive 100%เลยครับผมก็จะเรียกว่าเป็น two guard ก็คือบทเลยการ์ด2ครับเขาไม่ได้ใช้มารับอยู่แล้วเขาใช้บุกเนาะการ์ด2เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตอนนี้เรามีเลอาเลนเรามีพอลเวสปาลมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมอันนี้ก็คือ top tier ยิ่งกว่านั้นครับแซงไปเลย
ครับ แซงอันเล่นไปอยู่แล้ว
หมาย ถึง หมายถึงบิล top tier กว่า
เบียล top tier กว่าเยอะมากครับผมคืออันนี้ผมบอกให้ก่อนนะ
เก่งกว่าเยอะครับ
แอนิเมชันนะครับผมคืออันเดียวกันกับเรียเลนคือ jump shot เรียเลนเหมือนกัน
ครับ
อ่า
แต่ว่าข้อเทปได้เปรียบของมันคือแบบที่มันได้นะผมก็คือแบบ shooting เนี่ยคือขายแค่2อันอ่ะก็คือและอีก2อันเนี้ยคือ Fade Ace นะคงไม่ได้ใช้อยู่แล้ว Corner Specialist ก็ซื้อมาใส่ได้และแบบที่สำคัญที่สุดที่ตัวนี้มีมาให้เลยตั้งแต่ต้นนะครับคือ1
อืม
Limitless ทอง
Limitless โอ้โหอันนี้บวกอะไรครับ
Limitless ทอง บวกยิงสาม
Limitless ทองเนี่ยฮะ
เป็นยืน stationary ครับยืน jump shot อยู่ห่างจาก3แต้มครับ ยืนจากเส้น 3แต้ม
อ๋อพูดง่ายๆว่าแรงเอ็กซ์เตอร์นั่นเอง
Range Extender ครับผมแบบที่ไม่วิ่งนะแล้วก็มีเชฟสีเงินก็คือแบบวิ่งครับ
เชฟเชฟเงินแล้วก็ Lucky Seven มีCircus Tree ด้วยครับ step back
คือผมบอก Binder ทองเลยครับคือตัวนี้คือแบบ top tier เลยแบบ top เลยครับผม คืออันนี้เอาไม่เอาแค่ shooting badge ก็ได้ตัวอะไรในเกมตอนนี้ที่มีทั้ง Quick First Step มี Hyper Drive มี Downhill อยู่ Stop and Go อยู่ตัวเดียวกัน
ผมมองว่า มันคือ มันคือลินลาดเวอร์ชันอัปเกรดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
ผมให้ว่าเก่งกว่าลีลาด้วยครับ
เก่งเก่งกว่าเก่งกว่าครับอัปเกรดเก่งอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งไงลินลาดก็สู้ตัวนี้ไม่ได้ละ
ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับคุณแบงค์เล่นแน่ครับ
24,000ครับ
โอ้โห ผมว่าลงอีกหน่อยนะสัก
สอง
เฮ้ย
18,000ไหม
24,000นี่ถือว่าถูกแล้วนะเมื่อคืนมัน50,000เลยนะครับผม
ผมว่าพรุ่งนี้น่าจะสัก
วันแรกมันแพงอยู่แล้วครับ อืมแล้วสักพักมันก็จะลงมา
มูลค่าตัวนี้ควรอยู่ที่เท่าไหร่ดีครับ
แต่ว่าต้องดูเรอันเล่นนะว่าเท่าไหร่เรอันเล่น30,000ใช่ปะประมาณ
และตอนนี้เลเล่น 30,000เอาจริงๆนะถ้าเกิดผมมีตอนเนี้ยก็คือผมจะซื้อแบลลี่บิลเก็บแล้วเดี๋ยวผมว่าสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันน่าจะขึ้นมาเท่าเลเล่นครับ
30,000 อืมน่าจะอยู่ที่ประมาณ 30,000ถึง35,000ตอนนี้24,000
อ๋อ
ครับผม
เหมือนคนกลัวเรื่องส่วนสูงอะเพราะแวลลี่มันแค่6ฟุต 3อะไรเล่นมัน6ฟุต 5ไง
เออ
นิดนึง
ผมให้ว่าไม่ต่างเท่าไหร่
อีก จุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งไอ้ perimeter defense นะครับเล่นมันเกมรับมันดีกว่า ที่คนอาจจะมองตรงนี้ด้วย
ครับผม
แบลลี่บิลเหมือนเป็นตัวที่แบบทุกภาคมันจะไม่ค่อยฮิตอ่ะ
ครับก็
อืมอาจจะเป็นเพราะเป็น
เออบุกจ๋าไม่มีฮิตไม่ค่อยฮิตเพราะมันบุกจ๋า
เป็น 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 shooting guard ที่เหมือนตัวเตี้ยแต่ว่าคนไม่ได้รู้ว่า wingspan มันยาวไง
ไม่แต่คือ wingspan ตัวนี้คือไม่ต่างเลยคือเลเลนมันคือ6ฟุต6ฟุต5แต่
อ๋อเหรอครับ
wingspan 6ฟุต6ป้าหรือ6ฟุต5เท่ากันเนี่ยผมจำไม่ได้คือไม่ได้ยาวมากครับ
6ฟุต 6 6 ฟุต
ใช่แต่ว่าแต่อันเนี้ยมันยาวจริงๆครับมันยาวมากเลยครับ
6 ใช่ แบลลี่บิล wingspan เท่าไหร่นะครับ
6ฟุต8ครับ
ถือว่าโอเคครับเพราะว่าแกสูง6ฟุต 3ยาวฟุต 8ถือว่าบวก5ครับ น่าลองใช้นะเดี๋ยวผมจะซื้อมาลองดูเพราะว่าผมกำลังจะขายเลยเล่นทิ้งละมาซื้อแบลลี่บิลดีกว่า
ครับผม ตัวนี้จับได้ครับผมว่าเก่งครับ
ครับตัวนี้ ไม่เกิน24,000นี่ซื้อได้เนาะแล้วก็เดี๋ยววันศุกร์ผมว่าขึ้นแน่30,000ต้องมี
ครับ
ครับโอเคครับไปตัวต่อไปครับตัวนี้
ตัวมาครับผมก็เมื่อกี้เจอ peak ไปแล้วเรามาเจอตัวที่ไม่ peak บ้างนะ ตัวนี้จะไวมากครับ
ตัวนูบตัวนูบ
เจอรี่สแต็กเฮาส์นะครับผม 90 offense นะครับผม 84 defense นะครับผม 6 ฟุต 6 6 ฟุต 7 wingspan นะครับผม weight 2 228 ปอนด์ badge ทอง 13 1 hop แล้วก็ 8 8 silver นะครับผม โอเค
ครับ
ผมจะบอกเลยว่าผมจะโฆษณาให้มันเก่งก่อน jump shot มา complete นะครับผมอยู่ที่ 3 3 แต้มอยู่ที่80 นะครับผม speed 84 acceleration 84 ครับผมออกมาสวยงามมาก
ครับ
diving dunk diving layup มาเต็มนะครับผม 85 89 นะครับผม defense พอได้ครับผม perimeter 78 ก็คือไม่น่าเกลียด interior 70 ก็ถือว่าโอเคครับผม pass perception คือ intercept นะ ก็คือเทพ badge นะ binder catch and shoot corner specialist dead eye โอ้โหแบบ
มีไบเดอร์
คือครบหมด
มันมีไบเดอร์มันมีไบเดอร์สีทองครับผมงงมากเลยนะ
ไม่แต่ แบดลีย์เบียก็มีนะ แต่ว่าคนนี้คือมาครบอะก็คือแบบ stop and go หมดเลย แต่ว่าตัวนี้มาตายอย่างเดียวเลยครับ
เออ
animation jump shot หนึ่งครับ ก็ลาก่อน
jump shot หนึ่งคืออะไรครับ
อามารีสตาร์เดไมเยอร์ครับผม
โอ้โห จะเป็น jump shot ที่
อ่ะ
เอียงแล้วเอียงอีกค่อยยิงใช่ไหมครับแล้วก็กระตุกทีนึง
อันนี้ผมบอกให้ มันจะเป็น jump shot ที่เป็นสองฝั่ง ก็คือคนที่รับได้คือรับได้ แล้วคนที่รับไม่ได้คือรับไม่ได้ ก็คืออย่างเช่นแกรนฮิลครับ คนที่รับ jump shot แกรนฮิลได้ ก็จะเล่นได้ครับ แต่สำหรับคนที่รับไม่ได้ก็ไม่มีวันที่จะเล่นได้ครับ
เป็นถ้าเป็น jump shot คือเขาจะยกบอลมาติดหน้าเลยครับไม่ได้ชูแล้วก็
อืม
ผลักออกจากหน้า jump shot จะเป็นท่าประมาณนั้นอ่ะเอาไว้ติดหน้าพูดง่ายๆมันจะไม่ได้ชูแขนหรือยกแขนนะครับเขาจะยกบอลมาไว้ที่หน้าแล้วก็ปล่อยไม่ได้ชูสูงเราเลยกะจังหวะค่อนข้างยาก
ตัวเนี้ยผมให้ว่าอยู่ติด
อืม
top เหมือนกันนะ แต่ว่าผมอยู่ให้อยู่ต่ำกว่าเรียเลน
ต่ำกว่าเลนก็ราคาตอนนี้เท่าไหร่ครับคุณแบงค์เล่นแน่ครับถูกนะ
10,000 10,000 10,000
โอ้โหหมื่นเดียวงั้นผมว่าแพงไปหน่อย
ผมว่าต่ำกว่าหมื่นอะ
ผมว่าตัวนี้
8,000 7,000
ผมว่าสัก 7,000
อืม
7,000 เออ7,000
เออ
7,000
ผมรอ 5,000ค่อยซื้อ
เพราะตอนนี้คนมันเทเยอะมากเดี๋ยวรอ5,000ค่อยมาทำ
<laughs>
quest นะ
ครับ
เพราะตัวนี้ไปแบลลี่บิลดีกว่าหมื่นเดียวบวกอีก10,000ไปแบลลี่บิลดีกว่า
ครับ
อืมอืมครับไปตัวต่อไปครับ
โอเค ทิมดังเคนครับผม ก็คนนี้ก็เป็น Hall of Fame นะของสเปอร์ ก็ทิมดังเคนครับ offense 92 defense 95 นะ6ฟุต11
ลง
7ฟุต2 wingspan หนัก 255 นี่เบียดแช็กได้นะ พอได้นะครับผม
พอได้นะ
Hop 4นะแล้ว
อ่า
hop 4 12 ทอง 3 silver 6 bronze นะ ก็คือแบตมาเต็มมากเยอะมาก ทีนี้เนี่ย คนเนี้ยมันข้อเสียของทิมดังเคนคือชู3แต้มไม่ได้ก็เหมือนตัวจริงแหละ
อืม ไม่ได้เลย
มันก็ไม่ได้เก่ง แต่ว่าเกมนี้อย่างที่ผมบอกครับโพสต์ของเกมเนี้ยภาคเนี้ยครับผมมันเวอร์จริงๆครับ คนถ้าเล่นโพสต์ไป
ทำมาเพื่อทีมนันแค่น
ก็คือดูโพสต์ก็ได้ครับ 94 94 94 คือแบบ อือหือ
ผมชอบแบบนี้มากเลยอ่ะโพสต์ปินไอเทคนิคอลอ่ะ
ใช่ครับผมเป็น
มันคือการทำให้โพสแล้ว move ไปได้เร็วขึ้นใช่ไหมครับ
ไม่ interior 92 ด้วยก็คือ post spin คือหมุนตัวครับผมก็คือจริงแล้วเนี่ยผมจะบอกให้
หมุนไปไดอะ
ถ้าโพสภาพโพสที่โกงที่สุดของภาคนี้คือ post spin ครับก็คือตัวที่พลิกที่ทำให้พลิกใส่ตัวที่ตั้ง defense นะไปอยู่ข้างหลังเรา
อืมใช่ครับพลิกแล้วก็วาง
ใช่
layup ไปเลยง่าย
ใช่ครับผมก็คนเขาได้ม่วงมาเลยครับผม
ๆวิธีการก็คือกดค้างถูกไหมครับกดโพสแล้วก็กดค้างเฉียงบนเนาะ
ตอนนี้ ผมยังไม่ค่อยแน่ใจครับผมยังทำไม่เป็นเหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่งมี rim protector ม่วงอีกโอ้โหโพล็อกดาวน์
ได้ครับ ทีนี้คือหมวดเนี้ย defensive and offensive badge ดีแต่ว่าที่เทพที่สุดคือ ต่อให้เราสูงไม่เท่าแชคครับแต่แบตเราครบกว่า
กลายเป็นแชมป์ตกรุ่นเลยใช่ไหมกำลังจะบอกงี้
ไม่เอาจริงๆมันก็ไม่เหมือนกันหรอกครับเพราะว่าแช็คอะก็สุดท้ายแล้วอะถ้ามาวัดกันตัวตัวชนตัวตัวต่อตัวแช็คก็ยังได้เปรียบอยู่ดีเพราะน้ำหนักก็สูงกว่าน้ำหนักก็เยอะกว่าสูงก็สูงกว่า แล้วก็
อื
stat ก็เหนือกว่าแต่ว่าถ้าเกิดเอามันเล่นเกมลุกเนี่ย
ม
ถ้าเล่นเกมลุกนะทีมดังเคนเหนือกว่า
มันดูหลากหลายกว่าปะ
ใช่ครับผม
ในการโพสต์ในการ jump shot mid-range อะผมว่า mid-range มันได้ไงแช็คมันไม่ได้ mid-range เลยอะ
ครับ อันนี้
อืมอืม
ครับอันนี้ก็เป็นของดีแต่ที่ jump shot ทีมดังเคนก็ยังเป็นทีมดังเคนอยู่นะก็มีตัวของ
ยากชุด ยาก
base set นะก็ไปลองใช้ก่อนครับถ้าเกิดถูกใจค่อยซื้อครับ
อืม
แต่ตัวนี้แพงอะ
อืม
อ่า เท่าไหร่ครับคุณแบงค์แมน
แสนแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่ง
100,000โอ้โหผมว่าเก็บตังค์ไว้ก่อนดีกว่าไปตัวอื่นก่อนดีกว่าเดี๋ยวก็ลงเพราะว่ายิงสามไม่ได้เนาะ
ผม
ยิงสามไม่ได้จริงๆมันไม่ควรถึงแสนนะจริงๆแล้วมันแสนหนึ่งเพราะมันยังใหม่อยู่
อืม ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องควรจะ7-8 หมื่นอะผมว่าแพงไปเยอะหน่อยแพงไปเยอะเลย
ครับ
อืมยิงถึงไม่ได้ครับไปตัวต่อไปครับทีมหนึ่งแท่นแล้วก็เป็น
อืม
คริสพอลครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ผมไม่แน่ใจว่ามันออกมาผิด patch หรือเปล่า
ทำไมฮะ
เพราะว่า
ก็ตัวบ้าอะไรครับแบต3 hop 20 26ทอง17 silver แล้ว8บอล อันนี้แพ็ค2นะครับนี่คือออกมาแพ็คหลังแล้วหรือเปล่า
ผมกำลังงงว่าทำไมภาคนี้เขาปล่อยแบบง่ายจังเลยอะ
ไม่แต่จริงๆนะแบตเนี่ยแบตเยอะเนี่ยเพิ่งมาเจอคริสพอลเนี่ยแหละเพราะตัวอื่นก็ไม่มีเยอะขนาดนี้นี่มันคือระดับที่แบบ เกือบ50แบตป่ะเนี่ย
พิง Pink Diamond แล้วอะเกิน Pink Diamond ไปเป็นกาแล็กซี่แล้วอะแบบขนาดเนี้ย โก 26 บาทอะ
น่าจะ
จริง Pink Diamond แล้ว อืม
ก็อันนี้นะก็คือ Offense 94 Defense 91 นะครับผมก็ตามเซสพอ6ฟุต6ฟุตแล้วก็ Wingspan บวก4นะก็ถือว่าเก่งนะผมข้อเสียคือน้ำหนักนะครับผม
ครับ
อื่นๆเนี่ยคือ stat มาก็เก่งแล้วล่ะก็คือมี3แต้มอยู่ที่86นะ speed 90 acceleration 90ครับ perimeter defense 90นะครับผมlateral weakness เท่าไหร่
ดีมาก
lat weakness ผมหาไม่เจอ lat weakness 90นะครับผมแล้วก็
โอ้โห สไลด์ขาเร็วมากอือฮึ
คือ ตัวนี้คือเก่งมาก speed with ball 90 นะครับ ball handling 93 นะครับผม passing 90 นะคือแบบคือตัวนี้ stat perfect นะสำหรับในยุคนี้นะ
โคตรเพลย์เมคโคตร playmaker
ก็คือไม่ใช่ ใช่สำหรับ playmaker ที่แน่นที่สุดแล้วครับผมแบตก็ไม่ต้องพูดถึงคือมันเยอะมากจนตาลายนะครับผมแต่ความพีค
ผม ผม ผมให้คุณชูโยอธิบาย แบตสีม่วงของเขา3ตัว
จริงแล้วเนี่ย mismatch expert ก่อนอันนี้ก่อน
ที่เป็น
mismatch expert อะคือถ้าเกิดเจอคนตัวสูงไอ้ถ้าเกิดแบบมีการ pick and roll ครับผมแล้วเปลี่ยนสวิชกันไปเจอคนที่ตัวสูงกว่าครับผมคริสพอลจะได้เปรียบแล้ววิ่งทะลุเลยครับ
อ๋อ กำลังจะบอกว่าตัวเล็กไม่ใช่ปัญหา6 ฟุต 1 6 ฟุตไม่เกี่ยวฮะ mismatch ปุ๊บเจอตัวเล็กปุ๊บได้เปรียบวิ่งใส่ได้
ยิงแสกหน้าได้ครับ แบบ pick pop มาปั๊บแล้วก็ ชูใส่หน้าได้เลยครับผม
โอ้โหจริงป่ะครับเนี่ย
ครับ ทีนี้เนี่ยตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยคือเอาจริงอะคือมันก็ครบแหละมันก็คือครบหมดเลยแทบจะไม่ขาดอะไร
คุณ
defensive ขาดอะไรขาด rim protector อันเดียวแต่คือความพีคของตัวนี้
ไม่ได้ใช้
คือมันอัพแบตได้เยอะมากๆครับ ก็คือเห็นไหมครับ downhill อยากได้ก็อัพได้ rim ก็อัพได้จะอยากอัพก็อัพได้อยากอัพอะไรก็อัพได้เพราะมันมีให้อัพเยอะหมดเลยมีลูกศรขึ้นเห็นไหมครับผมตัวอื่นจะ limited ไว้แต่ความพีคกว่านั้นครับผม
ครับ
แบตที่เป็น silver หรือ
ครับ
badge bronze อ่ะมันยังอัพได้อีกครับแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันจะบวกได้อีกประมาณ17ทองครับผม
ก็จะกลายเป็น20ทองนั่นเองนะครับ
ไม่ครับมันคือ26บวก17นะครับผม
ตอนนี้ผมเจอตัวหนึ่งในตลาดมี30 ทองแล้วครับแล้ว
สามทอง
มัน
ก็ใส่ Infinity ทั้งรองเท้าทั้ง contact แล้วก็การ์ดเป็นสีทองด้วยแล้วก็การ์ดเป็น เกรด 9.25 ด้วยครับคือตัวนี้สุดที่สุดแล้วครับในตลาดตอนนี้
คือแบตทองสูงสุดของมันนะครับผมที่มันจะมีได้ครับผมอยู่ที่43ทองครับ
โอ้โห
โอเคอันนี้เราไม่ต้องพูดถึง
คิดว่าตัวนี้
jump shot นะมันคือของคริสพอลเองแหละมันจะช้ามากครับผมอันเดียวกับบ๊อบคูซี่แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่มาก
มัน ยิงได้ยิงง่ายครับยิงง่ายแค่กันช้าแต่ยิงง่ายผมเคยใช้ยิงง่ายกว่าบุ๊กเกอร์ครับยิงง่ายกว่า มีปัญหาไหมครับกับส่วนสูงแก
ไม่มีครับผม
น้ำหนักตัว
ไม่มีครับ
สามารถเล่นได้กันการ์ด
เล่นได้
ทุกตัวได้เกมรับดี
ตอนนี้เราไม่มีการ์ดตัวสูงในเกมครับเพราะงั้นสู้ได้หมดครับ
อืมและไอเอ็นรอนฮาร์เปอร์จะไถใส่แกไหม6 ฟุต 6อ่ะ
ไม่ผ่านนะครับผมแบตหนาขนาดนี้
อ๋อคือเหมือนว่าภาคนี้พอส่วนสูงน้อยก็เอาแบตมาช่วย up อย่างงี้ช่วยตันใช่ไหม
ครับผม สู้ได้ครับผมมั่นใจว่าตัวนี้คือผมให้เลยว่าคริสพอลคือ
อืม
point guard ที่เก่งที่สุดในเกมตอนนี้
ครับแซงลิลลาไปแล้วลิลลาตกรุ่นไปแล้วฮะโอ้โหใช้ได้
เจอร์ลีลาดก็ไม่ได้ที่หนึ่งก่อนหน้านี้คือเขาบอกว่าบ๊อบคูซี่คือเก่งที่สุดแต่ว่าบ๊อบคูซี่อะผมก็ต้องเล่น domination แล้วก็ jump shot เดียวกันกับคริสพอลครับพูดง่ายๆคือว่าคริสพอลคือเวอร์ชันแพงของคูซี่ครับ
อืม
คุณแบงค์แน่ๆราคาไม่ถึงแสนนะตัวเนี้ย
90,000
ฮะพูดจริงปะเนี่ย
ตอนนี้ 90,000
จริงครับ 90,000ครับแล้วตัวที่ผมบอกตัวนั้นที่เป็น option ที่ครบผมไม่เคยเห็นตัวไหนที่มัน option เยอะขนาดนี้ที่เป็นสีทองด้วยแล้วได้เกรด 9.5 ด้วย
ไม่น่าเชื่อว่าคริสพอลราคาเท่านี้คนเกลียดคริสพอลขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่
คนไม่ได้เกี่ยง
คริสพอลมัน
คนแค่มีปัญหาส่วนสูง
ส่วนสูงอ่ะเออเวลากาดแล้วส่วนสูงมันเตี้ยมันไม่คนไม่ค่อยให้ราคาใน 2K อ่ะ
มันเล่นยาก มันเล่นยากมันเล่นยากเพราะว่าถ้าไปเจอตัวใหญ่ๆเขาก็โพสใส่
อืม
เอาแค่ไปเจอไอทิมดันแคนสมมติสวิตเจอกันแล้วเจอไปสวิตไม่เจอทิมดันแคนน่ะ ถือว่า จบเลยนะ
มันไม่ได้ 90,000
Mismatch
มัน
มันก็คือแสนนั่นแหละครับผมตัวเนี้ยคริสปอลมัน97,000ก็คือแสนนั่นแหละ
Expert ใช่ปะ
ใช่ 97,000 100,000ก็คิดว่าไงครับคุณแบงค์เล่นแน่ตัวนี้
อืม
แบต
อืม
คุณเจริโออวยขนาดนี้แล้วว่าเก่งที่สุดในเกมอ่ะ
มัน คือมันเก่งก็จริงแต่ว่าคนในตลาดมันมองอีกแบบหนึ่งอะมันมองส่วนสูงก่อน อืมมัน
อืมต้องโบโบ
สักพักมันน่ามันสักพักมันน่าจะร่วงลงมา ผมให้แค่ประมาณ70,000แล้วกันอืม
ผมว่าไม่ถึงอะไม่ถึงห้าด้วย
เออ
อ่ะไม่ว่ายังไงก็ตาม
50,000
ไม่ถึง
ตัวนี้ต้องแพงกว่าทีมดังเคนครับจบ
ไม่ถึงห้าผมว่าไม่ถึง50,000เพราะว่าด้วยภาคเก่าๆอ่ะคริสพอลไม่เคยมีราคาเลยครับ ทุกภาค
อืมอืมใช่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 จริงอันนี้จริง
เป็น เป็น point guard ที่แบบคนไม่นิยมเล่นแล้วไม่ค่อยเอามาใช้ด้วยผมก็ไม่รู้ทำไมนะนี่จริงไม่โคตรเก่งเลย
อืมอืม
แต่ ในเกมไม่มีคนนิยมใช้ไม่พอราคาแม่งไม่ดีอีกแล้วก็เหมือนในเกมอ่ะคนจะชอบสาย point guard ที่เป็น finishing มากกว่าสาย playmaker อย่างแกไง
เนี่ยคนมันชอบตัวสูงสูงด้วยพี่ว่านะ
อืม
แต่ตอนนี้มันไม่มีสูงครับ
สูงสูง
ผมเชื่อว่ายังไงคริสพอลเก่งไว้ดี อันเนี้ยผมบอกเลยตอนเนี้ย
อ่า มันจะได้ช่วงหนึ่ง
top point guard top point guard มันจะมีไคลี่เออร์วิน บ๊อบคูซี่ใช่ไหมครับผม แล้วก็
แล้วก็ตัวนี้
อืม
คริสพอลใช่สามตัวนี้คือขึ้น
สามตัวนี้
tier ไปหมดเลย ผมตัดไคลี่เออร์วินทิ้งเพราะบุกได้อย่างเดียวรับไม่ได้ เหลือคูซี่กับคริสพอลคริสพอลก็ยังเก่งกว่าคูซี่อยู่ดี ซึ่งคูซี่ต้องเล่น30ชั่วโมง ก็ไปไกล domination เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าคริสพอลคือ top ที่สุดแล้วก็น่าจะแพงที่สุดแหละ
ใช้เงินแก้ปัญหาครับใช้เงินแก้ปัญหา
อืม
แต่ใครซื้อมาอาจจะต้องลอง รับความเสี่ยงเลยนะครับกับราคาเนี้ยผมว่ามันโอกาสขาดทุนสูงอะ
ครับ
มันราคามันไม่มีทางไปกว่านี้แล้วครับไม่มีทางมากไปกว่า90,000แล้วอะ มันมีแต่ใช้ไปยิ่งลงยิ่งลง
มัน มันจะลงไปเรื่อยๆมันจะใช้ดีอยู่ช่วงหนึ่ง
โอเคครับ
อืมครับโอ้โหงั้นก็วันนี้ได้เต็มๆเลยครับ Prime Time
ก็อันนี้ถ้าผมให้ ranking นะครับผมขอรอบนี้ผมให้คริสพอลอันดับหนึ่งเนาะแบดลี่บิลเอ้ยผมให้แบดลี่บิลอันดับหนึ่งคริสพอลอันดับสองครับแล้วก็มาวินแบ็กลี่อันดับสามครับเชื่อว่าน่าสนใจสามตัว
อ๋อทิมดันแค่ไม่ติดเหรอครับ
ผมไม่ชอบเลยครับ
คือแค่มันชู
อืมไม่ชอบ
ดยาก
ไม่ได้ยิงมันยิง mid-range ได้นิดหน่อยนะผมว่า
คือ jump shot ผมไม่ได้ผมไม่ชอบ
พอได้นิดหน่อย
jump shot เฉย
อืม
mid-range ได้
ครับ
mid-range นิดหน่อยเผื่อคนชอบทิมดันแคนจ๋าๆก็ซื้อมาลองได้
ๆอืมครับ
อืมครับประมาณนี้วันนี้เนาะก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีครับผม
ไม่มีครับ
คุณนิกจัดการได้เลยครับ
โอ โอเคงั้นวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามพวกเรานะครับช่อง bah2K นะครับช่องสำหรับคนบ้าเกมบาร์ครับฝากกด Subscribe กดไลค์นะครับช่วยแชร์ด้วยเป็นกำลังใจพวกเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวมาพบคลิปดีๆสาระดีๆแบบนี้นะครับ ทางช่อง bah2K นะครับวันนี้พวกเรา3คนผมนิกเกอร์ครับ
ผมไปแล้วนะครับ
ผมเชเรโอครับผม
ครับเราลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ